<coughs> สวัสดี เริ่มยังวะ เริ่มละ สวัสดีชาวบ้านชาวเมืองทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับบาสใน BasTyGame เนาะ แล้ววันนี้ก็บาสจะมาเล่น อะไรวะ เกมเศรษฐีในเซิร์ฟไต้หวันเนาะ เดี๋ยวขอเช็คดูกันนะ ประมาณนี้ละ เราก็อยู่กันในเซิร์ฟไต้หวันนะ ไม่ได้เซียนนะ จะโชว์กากให้ฟัง เดี๋ยว ซึ่งในเซิร์ฟไต้หวันเนาะ อีเวนต์นี้ก็ยังเป็นอีเวนต์ของอูนเนาะ ก็คือ การตามหาอูน ว้าว ไฮ สวัสดี สวัสดี เดี๋ยวนะ ไหนวะ เนี่ยก็เป็นการตามหาอูนของเซิร์ฟไทย เซิร์ฟไทยก็หาแบบนี้แหละ ซึ่งบอกเลยอีเวนต์นี้เทไม่เอา แม่งยากเกินว่ะอูนอะ อูนไม่นานสายวาร์ป <laughs> โอเคเนาะ เดี๋ยว ดูทุกอย่างก่อน การ์ดตัวละครนะเว้ยก็มีแค่เนี้ย ไม่รู้จะเอาอะไรไปเล่น เมื่อกี้เอาอีอันเล่นไปกูก็แพ้ขาดลอยเลย เดี๋ยวนะ ยานมีคุมเต่าอยู่แล้วใช่ไหม ไม่อะ ไม่ต้องเอาไปอัพ มา ลองเล่นเป็นทีมดู ไป ว้าว <laughs> เดี๋ยวจะพาอีอันไปเล่นทีม ในฉบับโชว์ ทำอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ทำเซียนเหมือนเรียนมา ทำกากเหมือนเรียนมาเลยอะ โอ้ยกูจะเอานางฟ้าแม่งอะไรวะเนี่ย ว้าว ทำไมไม่มีใครเข้ามาล่ะ โอ้ย นอ เอาใหม่ มันไม่มีคนเข้ามา อันนี้มันเซโย สตาร์ท แปลว่าอะไรวะ สตาร์ท แปลว่าเริ่มเกมไง ไอ้เหี้ย ได้คนที่สุดท้ายนะ คนที่สี่ คู่กับ เอเรียที่ถูกปลุก ว้าว เอเรียที่ถูกปลุกมีมอไซค์ด้วย มีไกด์นำทาง สีม่วง ทำหลุมดำ แล้วก็ คอนสแตนตินก็ ที่ก็ น่ากลัวอยู่ ว้าว เฮเลนนี่คือดูดไม่เข้าเลยอะ อ่านออกเหรอ ก็ ไม่ได้ถือว่าอ่านออกหรอก ก็เป็นประมาณว่า เล่นของไทยมาแล้วพอจำได้ว่า อะไรทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยว เป็น 34% เลยเหรอ บวก2 คอนเทนต์ก็เป็นบวก3อะ ของเราบวก2เอง แต่ยังไม่แน่ใจนะว่า เอเรียที่ถูกปลูกเนี้ยมันมี skill อะไรกับจี้อะไร มันจะเหมือนของไทยไหม อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่า ของไทยอ่ะ จี้ของมันเนี่ย 33% เนาะ ก็คือ อ๋อ อีก กว่าจะได้เดิน ตรงนี้ อ่ะ ก็ เอเรียที่ถูกปลูกมันจี้มันทำอะไรวะ ลืมว่ะ กูทอยทีนี้ คุมเต่าของแต่ละตัวขึ้นแม่งเต็มเลย โอ้โห โอ้โห ถ้าจะ double บ่อยขนาดนี้นะ Double เข้าไป double เข้าไป สม <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวนะ อะไรนะ โอเค โอเค ได้ ปิดเพจเรามีทีมงานเยอะๆก่อน อีนี่แม่งแย่งเมืองกูไปอีก โอ้ยหนอ นี่ ยกนิ้ว double ดีจริงๆเลย double อีกทีนี่มึงได้ไปตรงนั้นเลยนะ นี่ เอาเขาจะเล่นเกาะเหรอ กูก็ไม่ให้หรอกทางนั้นอะ เปิดเกมมากูก็จะโชว์แพ้เลยเหรอเนี่ย <laughs> น่ะ เอาเมืองกูไปอีก คือทุกวันนี้กูก็จะไม่มีอะไรให้กูกินอยู่แล้วมันนี่
哪有人这样的？你打造的知名地标。
โอ้โห โอ้โห เอาไงดีวะ
Double 2。
น่ะ เมื่อ อ๋อ ของ skill ของ
12。
เอเรียที่ถูกปลุกนะ ก็ 33% เมื่อสร้าง3หลังนะ ก็คือจะได้ไปจุดสตาร์ท แต่ว่าถ้าไม่ออกมันก็จะบวก3เข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกทีนึง ไม่เหมือนของไทยเลย ซึ่งของไทยถ้าเราไปตกเมืองของฝ่ายตรงข้ามเนาะ ก็จะเป็นการ์ดดำ ใช่ การ์ดดำ3ครั้งเลยนะ ถ้าเราไม่ไปลงเกาะ ไม่ไปลงเมืองกากๆอย่างเงี้ย รับรองออกดีมาก skill ของมันคืออะไรอะ 80% เหรอ 80% อะไรวะ 5 เนาะ การเมือง
要使用防御卡吗？我先上喽！你打造的知名地标。
กูเพิ่งมีเมืองกับเขานั่นนี่
8。
ต้อง
Double 12。
โอ้โห ชนะเฉยเลยอะ
过路费加倍。
ชนะแล้ว
借我
<laughs> ตอนแรกนึกว่าจะแพ้เว้ย มา ลองใหม่ อยากได้อูนเหมือนกันนะ อีเวนต์ใหม่ อ้าว หายเฉยเลยข้างกู รอคนเข้ามา แล้วเราก็เริ่มเกม Study โอ้ยหนอ มันรอนานจังอะ ถ้าออกเราเข้าใหม่ มันเหมือนจะเร็วอยู่
好。
ไหนดูซิ อ่ะ ไป ณ ตอนนี้เราก็ได้แต่รออย่างเดียว ว่า study แล้ว ไป
先来决定出发的顺序。
โอ้ยกดแท็บไม่ทัน ไม่ทันแหละ <laughs> ได้ที่2นะ
20位。
คู่กับ มิว มิวนี่เป็น skill ทีมนะ เอา มิวมี mission ด้วย ก็คือ 24% ถ้าเราไปตกเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะ จะบิน จี้ประจำตัวของมิวคืออะไรเอ่ย 30% เหรอ บินด่วนเหรอ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามิวก็มีรถเบนซ์นี้ด้วย อันนี้รถเบนซ์นี้มันก็มีนะ เพียงแค่ว่าไม่ได้เอามาใช้ เพราะว่า อีอันมันคุมเตาอยู่แล้วไง โอ้ เราเจอฮิจิโร่ ขัง 60% เลยอะ แล้วก็ 75% ดึง 4 ช่อง นี่อ๋อนี่ก็มิวเหมือนกัน เอามิวไปคนละข้างเลยอะโอ้ถ้านางจะ ขนาดนี้นะ ต้องมีไกด์นำทางว่ะไม่อยากจะเดิน10เลยอะ12ได้ไหมอย่าไปลง10นะ โอ้ทำไมต้องได้3หลังด้วยเนี่ย เอาไงต่อ10 12ก็ได้มั้ง ไป12มิวเด้ง เอ้ยมิวไม่เด้งว่ะ อ๋อมันเป็นข้างเขานี่ว่ะกูนี่หลอนเลย โหปีกมิวอย่างสวยเลยอะ ว้าวปีกสีชมพูปีกจะเป็นตามสีของตัวเองอะ สวยว่ะ อ้าว จะเล่นคูณ2ซะแล้ว มิวอย่าไปลงเมืองเขานะ แน่ได้ของเล่น เดี๋ยวดูเมืองก่อนเดี๋ยวจะเอายานเขาไปตัดเมือง นั่นน่ะมาอยู่ด้วยกันอีก บินด่วนออกด้วยน่าไปตัดเมืองแล้ว น่ะได้บินอีกมิวนี่สุดยอด อยากจะบอกว่าตัว mission ของเขาอะ skill กับจี้อะออกดีมากซึ่งของไทยแม่งไม่ค่อยจะออกเลย ไปเดี๋ยวเราไปแก้แค้นก่อน บังอาจ เราก็ได้ skill นะเราได้ skill ยกเลิกผ่านทางแล้วบิน ได้มันเป็น skill ทีมของมิว นั่นน่ะยังไม่จบ มิวไม่จบมิวจะเล่น อ๋อมิวตามคูณ2เขาให้เงินบาสด้วย โอ้ยมันจะ double ไป take เมืองเรานี่หว่าเนี่ยเมืองเนี้ย อ๋อ ถ้ามันได้12นี้ก็อ๋อ12ก็ติดคุกดิ ใช่ป่ะ ใช่ ประเด็นคือกูจะจบเกมยังไงล่ะ เอาไงดีวะ โอ้ ไปกันแลนด์มาร์กเราไว้
知名地标。
ป้า เฮ้ยมันไม่ยอมเว้ยมันจะเอาคูณ2เหมือนกัน แล้วจุดๆนี้มิวต้องตัด มิวต้องตัดแล้ว นั่นไง ดับเบิล2ถ้าเบิ่งเด้อ ดูด ว้าว ค้าง 60% ด้วย
我了。
เอาไงดีวะ เดี๋ยวดูมิวก่อน อ่ะ3กับ5อะไรก็ได้ เออ อ่ะ
你要使用防御卡吗？你打造了知名地标。
โอกาสสุดท้ายก็เราก็คือเราต้องรอมิวมา เทคเมืองนี้แล้วอะ โอ้ของไต้หวัน ของไต้หวันมีไอเทมพิเศษด้วยนะ ถ้าโอ้มิวนี่โหดจริงๆเลยขยับหลุด ของไต้หวันก็คือถ้าเราไปจับไอ้กล่องเมื่อกี้นี้มาแล้วมาเปิดอะเราอะจะได้ อย่างเช่นเงิน มาใช้เล่นในเกมอย่างนี้เนาะ หรือเป็นประมาณว่า อะไรวะบอกไม่ถูกว่ะ เป็นประมาณแบบพวกลูกบาศก์อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้หมุนอะ ตัวนี้แม่งลงเมืองกูดีจริงๆเลย เอาไงดีวะ2ได้ไหม
你要使用防御卡吗？
เอาไงต่อล่ะทีนี้
你打造了知名地标。
9เหรอ มันไม่ลง9ให้วะ อ๋อเดี๋ยวไปฆ่าตัวนี้ก่อน2 4ไป
打造了知名地标。
วันนี้เราจะมาฆ่าฮิมาโระกัน เฮ้ยกำลังขายเมือง นั่นน่ะ นั่นน่ะขยันลงกันจริงๆเลย ระเบิดเหรอ อ๋อ เอาแล้วไปทำอะไรอ๋อจะให้เขาล้มละลายเหรอ น่ะสุดยอด
打造了知名地标。
เอาไงดีวะมิวนี่มีอะไรบ้าง มิวไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวหรอก
换我的。
12ไม่ถึงว่ะ
9。
โอ้โห เมืองที่แพงที่สุดค้างอีก โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน ชนะเฉยเลย
达人呢？
เกือบหน้าแตกแล้วนะล่ะ
好。
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ ที่มาเล่นวันนี้ก็ไม่ใช่หรอก ครั้งแรกอะเมื่อกี้เนี่ยคือเล่นอีอันเว้ย เล่นอีอันเสร็จแพ้ เอ้า เล่นเดี๋ยวแพ้ก็เลยแบบ ถ้าอีอันคู่กับอะไรที่เป็น skill ทีมบินอะคิดว่าโอเคนะ ก็คืออย่างเช่นมิวเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวกับมิว ไหนวะ เดี๋ยวนะ หามิวก่อน มิวที่มันบินด้วยเมื่อกี้เนี่ย โอ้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  อะ นี่เนี่ย เล่นกับมิวก็ถือว่าโอเคนะ อีอันบินดีเหมือนกัน เอ้ย ไม่ใช่มิวบินดีเหมือนกัน skill ออกดี โอเคเนาะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วเนาะ เกมเศรษฐีออดในเซิร์ฟไต้หวันเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้ด้วยเนาะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืม อ๋อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วย ไปละ บ๊ายบาย